สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ การติดตั้ง อ่าแพ็คแพ็คที่ผมแจกไปนะครับ อ่า คนดูเขาสอนเขาใช้สอนมานะ นะ ก็ขั้นตอนแรกเราต้องมีตัวเกมไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวเกมเปล่าๆนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยตัวเกมเนี่ยนะครับ มี จี ที เอ สามมาเลยเนี่ยนี่ครับ จากนั้นก็คัดลอกครับ ตัดก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปติดตั้ง เอ พี เค ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนติดตั้งตัวเกมนะครับ โอเค ขออภัยในเสียง เสียงรบกวนด้วยนะครับ นี่นะ ติดตั้งแล้วก็ คือต้องมีตัวเกมแบบว่า ที่เขาแจกครับ ที่ไม่มี mod นะครับ เออ นั่นแหละ ตัวเกมเปล่าๆคือตัวเกมที่แบบว่าไม่ลง mod ไม่ลงอะไรนะ ก็กดคัดลอกนะครับ ตัดก็ได้นะ แล้วไป Android Data วางเลยครับ ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนมัน ทำเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ตัดเลย โอเค ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะ เออ นั่นแหละวางเสร็จแล้วนะ ก็ไปลบนะครับ นะครับ ไปลบ จี สาม ที เอ็กซ์ ดี แล้วก็ จี สาม เอ็ม จี กดลบเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไป ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะ แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะไปตัดตัดตอนเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณเนี้ยนะครับผม อันนี้ จี ดี สาม ไอ สาม ตัวเนี้ยสามอันเนี้ยเปลี่ยนชื่อ ซี พี ยู ด้วยนะครับ ให้ตรงกับ ซี พี ยู ตัวเองนะ ชื่อย่อนะครับ เป็นชื่อย่อนะครับ ผมจะขึ้นให้นะครับ สามารถไปโหลดแอปได้นะ แอป ซี พี ยู นะครับ โอเค นะครับ แล้วคัดลอก อันนี้ไปเลย คัดลอกหรือตัดได้ผมจะ ตัดไปนะครับ ตัด ซี พี ยู ไปนะครับ โอเค ก็จะกดตัดเลยครับ แล้วก็ Android Data วางเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เข้าเกมได้ครับ ของครับ เสร็จแล้วก็เข้าเกมเลย